สวัสดีครับผม มื้อนี้พามากักหว่านแหครับผม หมายคลองน้อยๆ ครับผม หว่านซุปีครับ แต่คลองนี้บ่มีผิดหวังครับ ถึงสิคลองน้อยก็มีแต่โตใหญ่ครับผม แต่เบิ่งปีนี้สิมีโตใหญ่แน่บ่ครับผม น้ำมาหลาครับ มาแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วก็หายเลยครับผม <laughs> จักสิมีปลาหรือบ่มีปลาครับปีนี้ ไปลองเบิ่งกันครับผม ไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวไปกักด่างก่อนครับผม <laughs> จวดๆ อุ้ย หนาว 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 <laughs> เว้นวะ ช่วงนี้แน่นอนเอ้ย ช่วงนี้ของ <laughs> อู้ นักปีนเขาปีนโรย ยี่ หว่านแหแตกด้วย แตกเป็นเลข 8 เลข 9 เลข 10 เลย <laughs> เมื่อวานแหแรกก็แบบนี้แหละ <laughs> โอ้ กำลังลองดู มาก็หลงพูด <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน แหแรกยังไม่ทำงานนะฮะ รอชมผลงานแหต่อไป <laughs> ดะเดิมถนำก่อนบอก <laughs> อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟ ธรรมดาที่ไหน อีเจี๊ยท่า แค่ลมโวยโวย อากาศเย็นๆ นิดหน่อย <laughs> ทำเป็นหนาว แหตาฤาษีมีไพ่แหละครับ ปุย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  ตอนนี้ทำเท้าก่อนนะฮะ เธอเจิงชนะนะ ทำเท้า <laughs> เน็กตีนแหก่อนครับผม เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เพื่อมีบอกใส่โล่ ไอปลามันอยู่กับปูนแหนี้เตลิดไปแหนู่นอีก โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน นี่ทำตัวเหมือนหนาว เขาเรียกว่าคนแก่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน แค่นี้ไม่รู้สึกหรอก
มันผ่านร้อนผ่านหนาวจนหนาวสุดๆ ผ่านมาเยอะ
<laughs> ผ่านมาเยอะจนรับไม่ไหวแล้วบ่ <laughs> อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน เหยียบจริงๆ เลยนะ เฮ้อ อะไรเออ
ก็ที่พากับปูนเนาะ เหยียบเท่าไหร่
<laughs> เหยียบซะหนี ต้องเหยียบเลยเนาะ มันกระปูนในแหเนาะ
ฮะ
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ปลาค่อมาแล้ว โอ้
ปลาค่อนะ ตัวจ้ะ
โอ้ ปลาตัวบ่ โอ้ กระจอกแท้ โอ้ โอ้ วันนี้เอาก่อนเขาเลย โอ้
เขาบอกว่าไม่อยากลง
ไม่อยากลงเพราะมันหนาว <laughs> โอ้ ลงปึ๊บได้ปั๊บ ยี่คนอะไรแบบนี้
นี่แค่เสียบนิดเดียวเอง
แค่สเตียบนิดเดียวยังสั่นขนาดนี้บ่ <laughs> อี วันนี้ก่อนเขาเลยนะฮะ ธรรมดาที่ไหน
เออ เตือนบ้านป้าทุ่มเตือนบ้านจ้าบอกให้เมียคุณจ้าโนตี
เออ มีกระอยู่อีก
เออ
ย่า มีลุ้นสองแต้ม โอ้ ไปไหนอีก ไปหาไม้โดด โอ้ โอ้ ตัวรัวจังเลย ตาฤาษีบอกว่ายังไม่หมด <laughs> บอกว่ายังถืออุอะอุอะกระตระกระแตงอยู่อีก นี่ คอยดูมันจะเป็นรุ่นไหน ไอ้ที่เหลือ ไหนว่าเหลืออีกสองสามตัว
ได้อันกระตระปัสมา
<laughs> มือตัวเองก็ตระถูกแหว่าปลาเรือ อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้โห สมองจะดับ
ต้องเมียดบทบาท
<laughs> อู้ คนอะไรแบบนี้
เฮ้ย ยัง
นิกตีนไว้ก่อนครับผม เห็นไพ่ฟุบฟับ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  ในตีนแห
ฮะ ตุ่ม ตุ่ม
มันกระปูนขี้ตมหรือกระปูนปลา
ตุ่มเป็น
นี่มันน่าจะปลานะ ฟุบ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  สวัสดี ยอๆ แล้วครับผม ยอๆ แล้ว
ตัวน้อย
อู้ ปลาตัวน้อย ไหน น้อยแค่ไหน เฮ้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  ได้คนละตัวแล้วนะฮะ ตาฤาษีเอ้ย เออ ตัวงามอยู่ เฮ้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  เอ๊ะ เท่าๆ กันแหละ
โอ้ มันกระโดดชนจนเลือดเลยวะ
โอ้ มันกระโดดชนดัง นี่แหละ ไอ้ตัวนี้แหละ นี่ นี่มันหลุดไหมเด้ หลุดอยู่เกลื่อนเลย <laughs> หนูเฮ้ย ตัวนี้แหละ เออ หว่านแหอะไรสวยแท้ โอ้ หว่านเอาโคกครึ่งหนึ่ง เอารอยควายบ่
เฮ้ย ของโคชมน้องหนู
ฮะ เขาก็ชอบใจหมดคน
เคยเน็ตทุกเมื่อ
วายุคนชอบบากเจี๊ยใด คิว
ได้ไร อู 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 เฮ้อ โอ้ ตึกให้เราตะเจี๊ย ตึกให้แน่มันตะเจี๊ยเด้ โอ้ ตึกให้แน่เฮ้ย ตึกให้เราตะเจี๊ย โอ้ย ยับเยินไปเลยนะฮะ ยับเยินเดินอากาศ อุ้ย ทำเป็นนาว หดหมดแล้ว ผู้คุยสมองเตอ อีได้ปลากรายด้วย ธรรมดาที่ไหน อีได้เลยด้วย โอ้ลูกกรายปีบ่ เย่ ลายหอดปลาโม
มิดว่ะ โอ้ เบะบ่อาย
โอ้นี่โอ้ตัวเป๊ะเลยเป็นคำเจ็บดังเลยดิ
ទេវាថយ
เรือไปทอยวัวเตราเอ้ยทอยมูเตรเด้งไปดาวสนายมันดาวสนายเนี่ย
កពូយកមូននៅត្រេះនេះ
ปุยมันเอาเตร
ชั่วเหมือนงัดเลย
โอ้ถึกแล้วถึกแล้วตัวใหญ่ไหม
ไอ้
เท่าไข่เคยเย้ยจะเยียบเคยเย้ย ปันปวงตะเมา ไอ้ยี่คือหับรู้ งามเติบอยู่ โอ้ถ้าแต่ธรรมดา ตาฤาษีเอ้ย ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะจ๊ะไม่อยากคุยเลย ปลาขวะ ขวะไม่พอควินด้วย ได้สองตัวแล้ว สวยๆอยู่ไอ้ยยยยยยโอ้อุตส่าห์ว่าได้มาดินอีก คืออยู่ มันไม่บนไม่อะไรเลยสงัดเจ็บ โอ้ มันเน่าบ่ ธรรมดาที่ไหนนี่
ไปใส่เลย ไปถึงดากเลยบ่เฮ้ย หนู
แค่นี้ทำเป็นนาวโอ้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  โอ้ตั้งหลักมาดูแล้ว โอ้โห โมโหแล้วบ่ เจออะไรไหม เจอโผบ่
เจอเฮ่
เจอเฮ่ โอ้ธรรมดาที่ไหน อะไรไม่เจออะไรเลย กระโจกเท่
แม่งบังมือพี่นี่นะ บังมือพุ่งเลยบาน คือดูพอ ไม่ใช่นี่แถวนี้